Okay. เหลือบลำ้ำย่มก่อกำเนือจากใจจากใจที่ข้าเป็นสตัตรูคอรับชั้นจงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมา เด็ดอสูรขันแก้วนบพะเกาเรื่องราวลิขิตจากสวรรค์